จากความเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทยต่อการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 เพื่อคัดเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยเฉพาะสิ่งที่ชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคคนล่าสุดยืนยันแนวคิดเจนใหม่สำหรับการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคภูมิใจไทยในอนาคตนอกจากนี้พรรคภูมิใจไทยจะจัดงานเปิดตัวโชว์วิสัยทัศน์คนรุ่นใหม่ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้โดยจะปรับเปลี่ยนคำขวัญพูดแล้วทำภายใต้ DNA แบบเดิมขณะเดียวกันชัยชนกบอกว่าคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ 16 คนส่วนตัวได้มีส่วนคัดเลือกร่วมกับผู้ใหญ่ในพรรคหลายคนโดยให้สังเกตว่ากรรมการบริหารพรรคเป็นตัวแทนมาจากทุกภาคส่วนเช่นกันประเด็นนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าชัยชนกอาจหมายถึงกลุ่มสสภาคกลางอย่างรองหัวหน้าพรรคสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลสสพระนครศรีอยุธยาและภารดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองส่วนรองเลขาธิการพรรค3คนก็มาจากเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์สสอุดรธานีภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์สสพิจิตรและพิมพฤดาตันจรารักษ์สสพระนครศรีอยุธยาด้านกรรมการบริหารพรรคอีกคนอย่างกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองน้องชายภราดรก็เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายมาสังกัดพรรคภูมิใจไทยที่ได้รับความไว้วางใจได้รับตำแหน่งใหญ่ในพรรคส่วนการให้สัมภาษณ์ของชัยชนกชิดชอบกับสื่อมวลชนก็ยอมรับการเป็นลูกชายของเนวินชิดชอบรวมถึงเป็นหลานอาศักดิ์สยามและหลานปู่ชัยชิดชอบแต่ทั้งหมดก็จะพิสูจน์ด้วยผลงานการเปลี่ยนแปลงพรรคในระยะอันใกล้นี้สำหรับชัยชนกขณะนี้อยู่ในวัย 34 ปีเคยมีประสบการณ์ทำธุรกิจกีฬามานานกว่า 15 ปีในฐานะรองผู้อำนวยการสายงานการตลาดและการสื่อสารบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำกัดรวมถึงดูแลสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์แต่สิ่งที่ชัยชนกภาคภูมิใจอยู่ที่การเป็นประธานสโมสรทีม e-สปอร์ตบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะชื่นชอบการเล่นเกมสมัยใช้ชีวิตในต่างแดนนานถึง 17 ปีและพบว่าอุตสาหกรรมเกมเฟื่องฟูและสามารถสร้างเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลโดยล่าสุดชัยชนกยังพาทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด e-สปอร์ตคว้าแชมป์โลก ROV จากสังเวียน Arena of Valor International Championship 2021 มาครองได้สำเร็จแต่เมื่อถึงการเลือกตั้งใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยในปี 2566 ก็เป็นเนวินชิดชอบตัดสินใจส่งลูกชายคนโตอย่างชัยชนกลงสมัครรับเลือกตั้งในฐานะตัวแทนตระกูลชิดชอบและไม่เกินความคาดหมายที่ชัยชนกจะได้เป็นสสบุรีรัมย์เป็นครั้งแรกแต่จากกรณีที่ศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมติดบ่วงคดีหุ้นจนต้องหลุดจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยก็เป็นโอกาสให้ชัยชนกในฐานะทายาทบ้านใหญ่เมืองบุรีรัมย์ต้องถูกผลักดันให้ขึ้นมาอยู่แนวหน้าของพรรคครั้งใหม่ โดยเฉพาะแนวคิดเจนใหม่บ้านใหญ่มีของเพื่อการเปลี่ยนแปลงในพรรคภูมิใจไทยทำให้หลายคนนึกถึงโมเดลกรณีของ นิวบลัด ของพรรคชาติไทยพัฒนาเมื่อปี 2561 โดยในยุคนั้นมีสมาชิกนิวบลัดประกอบด้วยสิริพงษ์อังสกุลเกียรติ ภารดรปริศนานันทกุล และกรวีปริศนานันทกุลส่วนแนวคิดนิวบลัดเพื่อเปลี่ยนผ่านจากพรรคบ้านใหญ่เป็นพรรคคนรุ่นใหม่โดยมีทายาทนักการเมืองรุ่นเก่าในพรรคเป็นตัวหลักรวมถึงมีการวางตัววราวุฒิศิลปะอาชาขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคและสิริพงษ์อังสกุลเกียรติเป็นเลขาธิการพรรคพร้อมทีมนิวบลัดของพี่น้องตระกูลปริศนานันทกุลแต่ในเวลาต่อมาโครงสร้างและแผนปฏิรูปพรรคของกลุ่มนิวบลัดในชาติไทยพัฒนาก็ถูกผู้อาวุโสบางกลุ่มในพรรคแตะเบรกส่งผลให้สิริพงษ์ ภราดรและกรวีต้องลาออกจากพรรคชาติไทยพัฒนาและได้ย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยแต่ในวันนี้อดีตนิวบลัดของพรรคชาติไทยพัฒนาก็มีตำแหน่งใหญ่ในภูมิใจไทยซึ่งเป็นยุคเจนใหม่บ้านใหญ่มีของทำให้น่าจับตาดูว่าสุดท้ายอนาคตทางการเมืองของทั้ง3คนจะซ้ำรอยเหตุการณ์ในอดีตหรือไม่